Fun Science at Home by NSTDA
สวัสดีค่ะ มาดูอุปกรณ์ในชุดการทดลองกันนะคะ อย่างที่หนึ่งนะคะ กระดาษการ์ดค่ะ ข้างในมีภาพลายวงจรอยู่ ส่วนด้านนอกเป็นกระดาษเปล่านะคะ อุปกรณ์ชิ้นที่สองเรียกว่าหลอด แอล อี ดี จะมีขายาวเป็นขั้วบวก และขาสั้นเป็นขั้วลบค่ะ อุปกรณ์ชิ้นที่สามคือถ่านกระดุม ถ่านกระดุมจะมีถ่านฝั่งขั้วบวก และถ่านฝั่งขั้วลบเช่นกันค่ะ อุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายนะคะ คือเทปทองแดงนะคะ เราจะใช้เทปทองแดงเป็นตัวนำไฟฟ้าในวงจรค่ะ จากอุปกรณ์ทั้งหมดที่เรามีเมื่อนำมาประกอบกันนะคะ จะกลายเป็นวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายค่ะ ประกอบด้วยแหล่งจ่ายพลังงานไฟฟ้าซึ่งก็คือถ่านนะคะ ตัวนำไฟฟ้าคือเทปทองแดง โหลดหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าคือหลอด แอล อี ดี ค่ะ มาดูวิธีทำการ์ดวงจรไฟฟ้ากันนะคะ ด้านในจะมีภาพวงจรของการ์ดอยู่นะคะ ด้านนอกเป็นกระดาษเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะทำรูเล็กๆสองรูและทำสัญลักษณ์บวกลบไว้ค่ะ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าฝั่งไหนสำหรับขาขั้วบวกของ แอล อี ดี ฝั่งไหนสำหรับขาขั้วลบนะคะ จากนั้นประกอบหลอด แอล อี ดี นะคะ เข้าไปที่การ์ดค่ะค่ะ เราจะกางขาของหลอด แอล อี ดี ออกค่ะ โดยขาสั้นจะเป็นฝั่งขวานะคะ ขั้วลบ ขายาวจะเป็นฝั่งซ้ายขั้วบวกค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใช้เทปทองแดงซึ่งเป็นตัวนำไฟฟ้า ในการเชื่อมต่ออุปกรณ์ทั้งหมดภายในวงจรนะคะ เริ่มจากตัดมาหนึ่งชิ้นยาวประมาณ สามถึงสี่ เซนติเมตรค่ะ นำเทปทองแดงนะคะ ไปติดที่ขาฝั่งขั้วบวกของหลอด แอล อี ดี นะคะ ตอนนี้เราก็จะได้ขาฝั่งขั้วบวกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาเริ่มทำขาฝั่งขั้วลบกันบ้างค่ะ ข้อควรระวังในการใช้เทปทองแดงติดขาของ แอล อี ดี นะคะ คือห้ามติดเทปทองแดงเชื่อมยาวระหว่างขาขั้วบวกและขาขั้วลบของหลอด แอล อี ดี ค่ะ ในส่วนของขาฝั่งขั้วลบ เราจะใช้เทปทองแดงเส้นยาวที่เหลืออยู่นะคะ ในการติดเชื่อมระหว่างขาขั้วลบของ แอล อี ดี มาถึงจุดที่เป็นรูปถ่านนะคะ เมื่อมาถึงจุดที่เป็นรูปถ่าน ให้พันเทปทองแดงขึ้นด้านบน เพื่อให้มีส่วนที่เหนียวทางด้านบนด้วยค่ะ ถ่านกระดุมนะคะ จะมีถ่านฝั่งขั้วบวกนะคะ จะมีเครื่องหมายบวกอยู่ และถ่านฝั่งขั้วลบค่ะ เนื่องจากเราต้องการเชื่อมขาลบของ แอล อี ดี มาที่ถ่าน เพราะฉะนั้นถ่านที่ติดลงไปต้องเป็นถ่านด้านขั้วลบค่ะ เช็คความเรียบร้อยของวงจรนะคะ ว่ามีส่วนไหนหลุดหรือว่าวงจรส่วนไหนขาดหรือเปล่านะคะ จากนั้นทดสอบวงจรได้เลยค่ะ